สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องมาแนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ดาวปกติกับดาววีของเรารอบที่ผ่านมานะคะ <laughs> ทำไมหวยสลับทุกคนเห็นไหมหวยสลับไหม ดาวของเรารอบที่ผ่านมานะคะ มาฟันหนึ่งเห็นไหมมาหนึ่งศูนย์นะคะ มาเจาะนะ ดาวปกติคือหลุดนะทุกคนสี่มาร้อยนะคะ ถ้าใครวิ่งอะได้นะคะ ดูดูเจ็ดเจ็ด โอ๊ย เอาละเอาละเอาละมากับมาเนาะมามากันแล้วเนาะเออ มาเด่นหนึ่งเด่นสี่ อ่ะ ประมาณนี้แหละเอามานี้รอบนี้รอบใหม่นะทุกคน มาวิ่งลูดกันเลยเนาะ เอาโพยเขาไปไหนแล้วเดี๋ยวหาโพยกันนะคะ ทำหาโพยกัน อืม วันนี้ฟันศูนย์หมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะจะทุกคนจะได้ดูนะคะ วี ไอ พี นะคะ วิ่งรูด ฟันศูนย์นะคะ แล้วก็ดาว ดาวปกตินะคะ ปากกานี้ไม่ดีอ่ะ เขียนแล้วลายมือแบบ ยิ่งขี้เหร่ก็ไปอีกอ่ะ ยิ่งเขียนไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่ <laughs> ฟันนะคะ ฟัน ฟันศูนย์เหมือนกันนะคะ เจาะมาเจาะ เจาะเลย เจาะเลย ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์แปดนะคะ แล้วก็ สี่ศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดนะคะ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็จะมีทุกคนกันด้วยนะคะ กันนี่สำคัญนะ กันก็สำคัญนะคะ เด่น หนึ่งศูนย์เข้ามาแล้วนะทุกคนหนึ่งศูนย์เข้ามาแล้วนะคะ เด่นนะคะ เด่น สี่หก แปดนี่เองนะคะสี่หกแปดนั่นเองนะคะ ทุกคนดูให้ดีนะ ทุกคนดูให้ดีนะคะ เด่นสี่เด่นหกเด่นแปดนะคะพรุ่งนี้ สี่ก็สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ หกก็หกสองหกห้าหกเก้า แล้วก็ อ่า แล้วก็แปดก็ก็แปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดนะคะ นี่เราหาปากกานี่ไม่เจออีกแล้วอ่ะ ไปใส่แล้วพี่น้อง ปากกาสวยๆของเรานี่ นะคะ นี่นะคะ ก็ ถ้าใครเล่นเด่นนะคะ เด่นหนึ่งเด่นเด่นเด่นสี่เด่นหกเด่นแปดนะคะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกก็หกสองหกห้าหกเก้าแปดก็แปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดาว วิ่งรูดศูนย์ฟันศูนย์นะคะ ดาวปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ฟันศูนย์เหมือนกันเลยนะคะทุกคน ปากกานี้ชอบมาก เอาให้จบ เอาให้จบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากเน้นให้เลยอ่ะ เน้นแล้วก็ไม่มาตัวเน้นนะทุกคนเข้าใจปะ หนึ่งแปด สี่แปด จุดแปด นะคะ นี่นะทุกคนประมาณนี้นะคะ ดาว ฟันสุดไปเลยรูดสุดไปเลย
แก้วขอหลอดอันหนึ่ง หลอดยาวอะ
อ่านี่นะคะ ดาวนะคะพรุ่งนี้นะคะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ